สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะ
เองแว่นมา
เราจะพาไปดูวิธีการเปลี่ยนอะไหล่พัดลมนะคะยี่ห้อยูโรเม่นะคะ
แว่น พี่ใส่
รุ่น EM50 นะคะ ตัวนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาช่างนะคะ มาบอกวิธีสาธิตวิธีการเปลี่ยนอะไหล่นั่นเองค่ะ ก็เป็นคำถามที่ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ เราก็จะพาไปดูกันที่คลิปนี้กันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่บอมนะคะ เป็นช่างพัดลมของเราเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราให้พี่บอมสาธิตให้ดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการเปลี่ยนอะไหล่พัดลมแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวดูกันเลยค่ะ
ครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนอะไหล่เป็นตัวแขนยกนะครับของพัดลมยูโรเม่ EM50 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องถอดตัวตะแกรงออกนะครับ โดยใช้ไขควงแฉกนะครับถอดชุดตะแกรงออกทั้งหมดนะครับ เป็นหัวน็อตสกรู แล้วก็ถอดตัวฝาครอบชุดสายพานและก็ฝาครอบมอเตอร์ออกนะครับ ต่อมาเราต้องมาด้านของบานเกล็ดนะครับ ด้านของบานเกล็ดเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์ตัวประแจเบอร์ 10นะครับ ถอดน็อตยึดตัวแขนยกออกนะครับ ก็จะมีด้วยกัน2ตัวนะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ จุดต่อมานะครับ ก็คือ ตัวน็อตยึดตัวแขนยกนะครับกับชุดใบพัดเนี่ยก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับก็ต้องใช้ตัวประแจหกเหลี่ยมนะครับประแจหกเหลี่ยมตัวนี้เป็นขนาดเบอร์6นะครับ ในการขันคลายออกนะครับ ก็จะมีด้วยกัน2ตัวนะครับ ซึ่งการคลายน็อตตัวนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้ตัวไขควงแบนนะครับ ก็คือด้านฝั่งนู้นนะครับทางด้านฝั่งนี้นะครับเราต้องใช้ตัวประแจไขควงแบนนะครับทำการขัดน็อตตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้หมุนตามนะครับ ส่วนอีกด้านก็จะใช้ตัวประแจหกเหลี่ยมนะครับคลายน็อตออกนะครับ ก็คลายออกทั้งหมด2ตัวนะครับ ก็จะหลุดออกมานะครับนี่นะครับตัวแขนยกอันนี้ก็จะเป็นน็อตที่ยึดตัวแขนยกอยู่กับชุดใบพัดนะครับก็จะเป็นตัวน็อตหกเหลี่ยมนะครับ อีกด้านก็จะเป็นตัวเมียน็อต M8 นะครับ อันนี้ก็คือแค่นี้นะครับคลายน็อตแค่2ตัวนี้ ก็จะสามารถเปลี่ยนแขนยกได้แล้วนะครับวิธีการ ประกอบอะไหล่เข้าไปใหม่นะครับเมื่อลูกค้าซื้ออะไหล่ตัวใหม่ไปแล้วเนี่ย ก็จะมีน็อตตัวนี้นะครับ ก็คือน็อตหกเหลี่ยมนะครับตัวนี้นะครับ เราก็ใส่กับที่เดิมนะครับก็จะมี2รูนี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดชุดบานเกล็ด ไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ ใส่เข้ากับที่เดิมนะครับ เปลี่ยนอะไรก็จะง่ายนะครับ ทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็นน็อตตัวเมีย M8 นะครับทำการใส่เข้ากับตัวน็อตหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ขันน็อตหกเหลี่ยมเข้าไปนะครับ ก็ใช้ตัวไขควงแบนนะครับทำการงัดขัดตัวน็อตไว้นะครับเพื่อไม่ให้น็อตหมุนตามนะครับ เรียบร้อยนะครับยึดตัวแขนยกเข้ากับใบพัดเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราก็ทำการยึด ตัวแขนยกเข้ากับตัวบานเกล็ดนะครับเป็นบานเกล็ดกลางนะครับ ลักษณะการใส่ตัว แขนยกเข้ากับบานเกล็ดนะครับ ก็จะมีจุดสังเกตนะครับก็คือ ตัวชุดแขนยกตัวนี้นะครับจะมีความโค้งนะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับวิธีการใส่ก็คือต้องโค้งในลักษณะนี้นะครับ ก็คือโค้งลงนะครับถ้าสมมติเราใส่กลับด้านนะครับอาจจะทำให้บานเกล็ดเนี่ยตีกับตัว ใบพัดได้นะครับเวลาเปิดทำงาน เสร็จแล้วก็ทำการขันน็อต เบอร์ 10 เข้าไปให้แน่นนะครับจบขั้นตอนในการเปลี่ยนชุดแขนยกแล้วครับจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนตัวพลาสติกเสียบบานเกล็ดนะครับ ของพัดลมรุ่น EM นะครับยูโรเม่นะครับ ตัวนี้จุดสังเกตพลาสติกนะครับก็จะมีข้างซ้ายข้างขวานะครับของยูโรเม่นะครับ สัญลักษณ์บอกนะครับว่าข้างซ้ายข้างขวานะครับ ถ้าตัวเป็นตัว DX นะครับพิมพ์คำว่า DX ไว้ตรงนี้นะครับก็เป็นของข้างขวานะครับ ก็คือเรามองจากด้านบานเกล็ดเนี่ยก็จะอยู่ขวามือนะครับตัวนี้ก็จะมีจุดที่ยื่นยาวออกมานะครับก็คือเป็นพลาสติกเสียบบานเกล็ดกลางนะครับก็จะมีตัวเกี่ยวสปริงด้วยนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องมาคลายน็อตสกรูนะครับออก2ตัวนะครับเป็นฝาครอบ ข้างนะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ จุดต่อมานะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนชุด พลาสติกเสียบบานเกล็ดนะครับที่มีปัญหาออกนะครับขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับก็คือเปิดง้างบานเกล็ดขึ้นนะครับ แล้วก็ ใช้มือปลดตัวสปริงออกก่อนก็ได้นะครับปลดตัวสปริงออก สมมุติเราจะเปลี่ยนตัวพลาสติกเสียบบานเกล็ดกลางครับก็ปลดสปริงออกแล้วก็ ทำการบีบตัวล็อก แผ่นพลาสติก10รูนี้ออกนะครับก็ทำการบีบนะครับมันจะเป็นปีกอยู่นะครับ ก็ปลดล็อกสัก2ตัวนะครับเพื่อให้สามารถง้างตัวพลาสติกออกมาได้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ก็สามารถใช้มือโยกๆเคาะๆออกมาแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับก็จะดึงออกมาในลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนการใส่นะครับ ก็คือถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ย ถ้ามีตัวสปริงแล้วก็คือจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับก็คือวิธีการใส่สปริงก็คือใส่เข้ากับตัวล็อกด้านล่างนะครับ ใส่สปริงเข้าไปนะครับแล้วก็ ใส่ตัวพลาสติกเสียบบานเกล็ดเข้ากับบานเกล็ดนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใช้ค้อนเคาะเบาๆนะครับไม่ต้องเคาะแรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการเสียบกลับเข้าไปตำแหน่งช่องของมันนะครับ เมื่อเข้าล็อกแล้วนะครับก็กดตัวพลาสติก10รูนะครับเข้าล็อกกับตัวพลาสติกเสียบบานเกล็ดนะครับแล้วก็ทำการเกี่ยวสปริงนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับตัวพลาสติกเสียบบานเกล็ด
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่บอมมากนะคะขอบคุณค่ะเชื่อว่านะคะถ้าลูกค้าทุกคนนะคะได้ดูคลิปนี้นะคะก็จะสามารถนำวิธีนะคะไปเปลี่ยนได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอะไหล่พัดลมของการุณทุกชิ้นนะคะมีเปลี่ยนนะคะถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการซื้ออะไหล่ชิ้นไหนนะคะสามารถทักมาสอบถามได้เลยค่ะค่ะแล้วก็อีกอย่างนะคะฝากช่องทางที่จะสามารถติดต่อการุณบราเธอร์ของเราได้นะคะก็คือทาง
ครับครับยินดีครับ
YouTube ช่องทางนี้นะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะหรือว่าสามารถโทรมาได้ที่ 036692700 ค่ะหรือสามารถสะดวก add ไลน์นะคะมาที่ @karon แล้วตามด้วยเลข1ค่ะค่ะคลิปนี้นะคะมดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ